เนี่ยที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะวัดนี้
ที่นี่ก็เป็นสภาพที่โทรมที่สุด
ครับ
กุฏิเสนาสนะเป็นเหมือนที่ชาวบ้านอยู่
ครับ
เป็นกุฏิเรือนไม้
ครับ
สองชั้น
ครับ
แต่เป็นแบบกุฏิแบบ วัดต่างจังหวัดอะคุณโยม
ครับ ฮะ เข้ามาเป็นเจ้าวาดต้องพัฒนาอะไรบ้างฮะมาที่นี่
เข้ามาเป็นสมภารที่นี่ ก็ต้องมาบูรณะขนานหนักเนื่องจากว่าเสนาสนะวัตถุนั้น ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
เพราะว่าทุกอย่าง แทบจะอยู่ไม่ได้เลย เพราะ ว่าง่ายๆว่า อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดรูปก่อนนู้นท่านไม่ได้ ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เนื่องจากว่าท่านกลัวไม่เสร็จ
ครับ
ท่านก็เลยไม่ได้บูรณะ
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุให้กุฏิเสนาสนะนั้น ค่อนข้างที่จะชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ฮะที่นี่เนี่ยในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเขาบอกว่าน้ำท่วมหนักเลยฮะ
ปี54ท่วมหนักที่สุด
หนักที่สุด
54นี้ ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเฉพาะตรงนี้ก็ประมาณ
ครับ
ประมาณคอ
ประมาณคอ
ใช่ เพราะว่าตรงนี้ถมขึ้นมาแล้วนะคุณโยม
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ถมขึ้นมา ประมาณ1.50 เมตรได้
ครับ อืม
ถมขึ้นมาเรียบเมื่อตอนนั้นมันเป็นที่ต่ำที่ลุ่ม
ครับ อืม นะ
ก็เลย
แล้วเห็นว่าปีนั้นเนี่ยกรุแตกด้วยเหรอครับ
กูแตกแต่ว่า ด้วยที่มันแช่น้ำมานาน
ครับ
พอแช่น้ำมานานแล้ว พระมันเป็นพระ อยุธยาก็คือ เป็นเนื้ออะไรนะคุณโยมเนื้อเป็นพระ โคนสมอ
ครับ
มีประมาณ เกือบ10 เข่งนะ
10 เข่งเลย
10 เข่งจากเจดีย์ องค์หลัง
อ่าฮะ
แต่ เนื่องจากว่าเขาเอาเก็บขึ้นมาแล้วมาไว้ที่ในศาลาใน วิหารน้ำก็ท่วมประมาณสะเอว
ครับ อ๋อ
มันก็เลยเป็นเหตุให้แช่อยู่ในน้ำนะประมาณเดือนกว่าๆมันก็เลยเปื่อยหมดเลย
อ๋อ โอ้โหน่าเสียดาย
น่าเสียดายมากโยม
อ่าฮะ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 คือเขาเปิดลงไปใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเอาขึ้นมาเหรอฮะ
ก็มันชำรุดมันพังไงโยมมันชำรุดมันชำรุดมันพังชำรุด
อ๋อมันพัง เออเขาบอกว่ามันเป็นห้องเลยเหรอฮะ
เป็นห้องเลยโยม
เป็นห้อง
คนเข้าได้เลย
คนเข้าได้เลย
คนเข้าไปยืนได้สบาย
อ๋อนะฮะแล้วก็เอาออกมาเอามาใส่เข่งไว้
เอามาใส่เข่งไว้
แล้วก็แช่น้ำ
แล้วก็แช่น้ำ
พอน้ำท่วมอยู่
เพราะว่าต่างคนพอน้ำท่วมแล้วก็ลืมดูพระ
อ่าฮะโอ้
ต่างคนก็ต่างหนีลืมไปมองพระว่ามีพระแช่อยู่ในมีพระอยู่ในโบสถ์
ครับ
พอน้ำลดก็พอไปดูแล้วมันก็
เสียหายไปหมดแล้ว
เสียหายหมดเลย
ครับนะจะเหลือที่สมบูรณ์มีไหมฮะ
มีประมาณสัก ถึง10 องค์ดีไม่น่าจะถึง
อ๋อเหรอฮะ
อยู่ในพิพิธภัณฑ์
อ๋ออยู่ที่พิพิธภัณฑ์เราเก็บไว้
เก็บไว้
นะองค์ขนาดไหนฮะ
ประมาณพระคนสมอ
อ่าฮะ
มีขนาดนี้ก็มีขนาดประมาณ3 นิ้วมือเราเนี่ยนะ
3 นิ้ว
แล้วก็มีองค์ขนาดนี้ก็มี เป็นคนสมอและมีหลายพิมพ์มีหลายพิมพ์
อ๋อ มีหลายพิมพ์
ใช่
นะฮะแต่นอกนั้นก็เสียหายไปหมด
เสียหายหมดก็เอามา บดเป็นมวลสาร
ครับ
เกือบหมดแล้ว
อืมพระอาจารย์วัดเราเนี่ยสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่ปีไหนฮะ
สมัยก่อนไม่ทราบ
ครับ
แต่สร้างมาครั้งที่ มีในบันทึกก็คือว่าสร้างเมื่อปี 2527
อืม
2527 เนี่ย คนที่สร้างก็คือสร้างวัตถุประสงค์ในการ สร้างบูรณะโบสถ์ครั้งที่ 2เมื่อ
ครับ
2527 สร้างเหรียญหลวงปู่เหล็ก
อ่าฮะ เหรียญหลวงปู่เหล็ก
เหรียญหลวงปู่เหล็กเลยเหรียญนี้ค่อนข้างที่จะหากันพอควร
อืม ครับ
คนในชุมชนวัดทองต้องห้อยเหรียญนี้
อ๋อ
เหรียญนี้มีประสบการณ์เมื่อวัดทองในชุมชนวัดทองเนี่ยสมัยก่อนเก่งในเรื่องของกระบี่กระบอก
อ๋อฮะฮะ
ไปแสดงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ลูกหลานที่นี่นั่งรถไปแล้วก็ไปแสดงที่อยุธยาระหว่างเดินทางกลับเนี่ย รถ มีคนอีก คนบวรมงคลวัดบวรมงคลอาศัยมาด้วย2 คน
ครับ
แล้วรถเสียหลักพลิกคว่ำ
อืม
คนวัดทองลูกศิษย์ที่ห้อยหลวงปู่เหล็กไม่มีใครเป็นไรแม้แต่คนเดียว
อ๋อ
ส่วนคนวัดบวรนั้นเสียชีวิต
อ๋อฮะ
นั่นคือเหรียญหลวงปู่เหล็กที่เขาพูดถึงกัน
หลวงปู่เหล็กนี่เป็นอดีตเกจิ
เป็นอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดวัดทองตั้งแต่ต้น
โอ้เป็นเจ้าวาดด้วย
อดีตเจ้าวาดเป็นพ้ระ
โอ
เกจิอาจารย์แล้วก็เก่งในเรื่องของมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
อ่าฮะ อ่า
เก่งในเรื่องของมูลกระจายด้วย เขาเรียกว่าเก่งทั้งวิชาอาคมแล้วก็ความรู้ในเรื่องของพระไตรปิฎกแตกฉาน
อ๋อ โอ้แต่รูปของท่านไม่มี
รูป ของท่านก็คือโยมมามอบให้เมื่อปี 57 เป็นรูปเหมือนขนาดประมาณ5หน้าตัก5
เป็นรูปเหมือน
นิ้ว 9 นิ้ว
9 นิ้ว
เป็นปูน
อืมเอามามอบให้
เอามามอบให้ที่วัดเพราะว่าเขาบอกว่า
ที่วัด
โยมเขานั่งอยู่ข้างใต้ถุนบ้านนั่งอยู่ชั้นล่างแล้วได้ยินเสียงว่าเอากูกลับไปวัดเอาฉันกลับไปวัด
อ๋อฮะฮะ
โยมก็ว่าเอ๊ะบนบ้านไม่มีใคร
อ๋อ
เขาพูดมาหลายเป็นเขาว่าพูดมาเป็นสัปดาห์
ครับ
แล้วสุดท้าย เขาบอกว่ากำลังนั่งอยู่บอกเอากูกลับวัดแล้วก็มีของหล่นลงมาชั้นบนก็เลยขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรก็เลยคิดว่าเป็น
อ๋อ
ไปนั่งมองว่าให้กลับวัดไม่รู้วัดไหนก็คิดว่าวัดทองก็ไปนั่งดูเขาเอาหลวงปู่เหล็ก เขาก็เลยเอามาคืนให้วัด
อ๋อ
เมื่อปี
อืมฮะ
57เมื่อมาคืนแล้วก็ทำการหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่เหล็กหน้าตัก40ถ้าองค์จริงโยม40 นิ้ว
ครับ
เอาไว้ในศาลา บูรพาจารย์หรือว่าศาลาภาการานุสรณ์
อ๋อ
เป็นหลวงปู่เหล็กองค์ใหญ่องค์แรกแล้วก็หล่อ หน้าตัก5 นิ้ว9 นิ้วให้โยมบูชาก็หมดไปแล้ว
อ๋อ หมดไปแล้ว
แล้วก็เหรียญรูปหล่อลอยองค์ท่านก็หมดไปแล้ว
อืม ครับนะแล้วที่ผ่านมาวัดเราในยุคของพระอาจารย์นี่มีสร้างวัตถุมงคล
แล้วก็มาสร้างครั้งที่สองสร้างเหรียญเม็ดแตงของหลวงปู่เหล็กก็หมดแล้วเช่นเดียวกัน
อ๋อฮะฮะฮะแล้ว
แล้วก็มาสร้างครั้งและอีกอันนึงก็คือสร้าง เหรียญพระประธานในอุโบสถ
อืม
ก็หมดแล้วเช่นเดียวกันหมด
หมดแล้วโอ้โฮฮะฮะ
แล้วก็มา ครั้งที่ล่าสุดก็คือสร้างเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าเนี่ย
อ๋อฮะ
นั่นคือ
ท้าวเวสสุวรรณนี่เราเริ่มสร้างปีไหนอะฮะ
สร้างเมื่อปี65
65
ใช่
นะ
แต่ปั้นเนี่ยตั้งแต่ปี63
อืมสององค์ใช่ไหมฮะ
สององค์เลยสร้าง
เป็นหน้ายักษ์ทั้งคู่
หน้ายักษ์กับหน้าเทพ
หน้ายักษ์กับหน้าเทพ
ใช่
นะสององค์
เจริญพร
นะมีคนมากราบไหว้ขอพรกันเยอะไหมฮะ
คนมาแบบไม่ขาดสาย
ไม่ขาดสาย
ใช่ไม่ขาดสายเพราะมากันอยู่เรื่อยๆแล้วก็
นะ
เมื่อก่อนวัดทองเนี่ยไม่มีคนมาเลย
อ้อ
ตั้งแต่มีท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คนมาแบบไม่ขาดสาย
อะฮะ
แล้วก็ทำให้เลี้ยงลูกพระลูกเณรได้
อ๋อเพราะพระเณรที่นี่ศึกษาทั้งนั้นเลย
เป็นพระนักเรียน
พระนักเรียนนะซึ่งพระอาจารย์ก็ส่งเสริมเรื่องการศึกษา
ก็ส่งเสริมท่านเพราะว่า
อืม
ก็เป็นพระ ลูกหลานบ้านนอกอะนะ
ครับ
ที่พึ่งสุดท้ายก็คือการอาศัยผ้าเหลืองหรือว่าอาศัยพุทธศาสนา
อืม ครับ
ในการศึกษาในการที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้มีความรู้
อืม ครับ
ที่จะ เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวได้
ครับ ครับนะฮะ
ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องดูแลท่านเหล่านั้น
ฮะ ครับแล้วรุ่นนี้นะพระอาจารย์ดำริจัดสร้างเป็นพระกริ่ง
พระกริ่ง
นะฮะ
วัตถุประสงค์ ก็เพื่อที่จะ หาทุนในการ บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญอายุ200 กว่าปี
โอ้ฮะฮะก็เป็นพระกริ่งสายฟ้า
สายฟ้า
ทำไมต้องสายฟ้าพระอาจารย์
ก็มานั่งคุยกับ ทีมงานเจริญพรหรือว่าคุณโก้
ครับ
แล้วก็ คุณเทพหรือว่าคุณเล็ก
ครับ
ซึ่งเป็นเซียนพระว่าจะทำอะไรดีที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์วัด
ครับ
เพราะว่าวัดทองนั้นอย่างที่เคย ประชาสัมพันธ์และพูดกับญาติโยมทั้งหมดว่าวัดเรามันเป็นชุมเล็กๆมีชาวบ้านอยู่ประมาณ58หลังคาเรือน
ครับ ครับ
นั้นการบูรณะปฏิสังขรณ์นั้นมันเป็นสิ่งที่ยาก
ครับ
ที่จะทำให้แล้วเสร็จโดยง่าย
ครับ
ก็เลย มาปรารภว่าจะทำอะไรดีพอปรารภว่าจะสร้าง พระกริ่งรุ่นนี้ขึ้นมาแล้ว ก็ได้รับความอุปถัมภ์จาก คุณเล็กหรือคุณเทพ
ครับ
ที่ได้ สละเหรียญ เกจิคณาจารย์ ดังๆ ซึ่งมีราคาซึ่ง คุณโยมก็ทราบแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งจะขาดไปก็คือคุณโก้ทีมงานเจริญพรที่ จะมาช่วยกันในการ พัฒนาบูรณปฏิสังขรณ์
ครับ
ฝากไว้ในบวรพุทธศาสนาถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ
ตามที่ พระเจ้าตากท่านได้ มีปณิธานที่ว่าถวาย กอบกู้พระศาสนากอบกู้เอกราชถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ